I got this.
Lady first.
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
โอ้โห
โอ้ วายวายผมกับน้องหงและคนดูอีก2คนมาเล่น Lethal Company ครั้งแรก จะรุ่งหรือจะร่วง ไปชมกันเลย ไป ไม่รู้เล่นยังไงเขาไปก่อนเลย Access Terminal Random Seed อุ้ยไปแล้ว ไปไปทุกคน ทำไมมันดูง่ายจังเลยอ่ะ เกมไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอเค let's go ผมได้ของแล้ว ผมได้ของแล้ว ยังไงต่อ
วิ่งวิ่งกระโดด
มีคนโดดว่าวมีคนโดดว่าว ไปเลยเหรอ โอ้ยโยโรบูนฮะ
Wealthy Wealthy put
Yeah.
Put it outside.
อ๋อโอเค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 
เอาไว้ข้างนอก
I see I see เฮ้ยไม่มี
พี่เวลตี้ ทำไมพี่ทิ้งหนูอย่างนี้อ่ะ
น้องตายเร็วไป เราโดดพลาดอ่ะ อ๋อ นี่ทางออกตรงนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะทำโควต้านี้ให้ได้
หนูโซเสียใจ
Wealthy Wealthy หาย โอเค
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
Wealthy
ผมแบบโซโล่อ่ะฉายเดี่ยวได้ ผมรอดอยู่สบาย ผมชาวเกมเมอร์อยู่แล้ว
กลับมาแล้วครับ ใครฝากซื้ออะไรไปบ้างนะผมจำไม่ได้ พี่เวลตี้ฝากซื้ออาหารหมาค่ะ ส่วนหนูฝากซื้อคาบี้พี่เวลตี้เต้นก็กด1ครับผม กด2จะเป็นชี้
Lady first.
Lady first. I got this.
Lady first.
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
โอ้โห
โอ้
เพิ่งเคยได้ยินพี่เวลตี้ร้อง
เดี๋ยวข้างนอก
ไม่พี่
ข้างนอกตอนมืดมันจะไอ้นี่
ตัวอะไรไม่รู้อะน้องฉลามปะ
มันคือตัวอะไรที่อยาก
มีคนบอกว่าช่องน้องฉลาม พี่เวลตี้ร้องเสียงหลงเลยนะเยี่ยมยอดนี่แหละเสียงที่ต้องการ
รออะไรล่ะ
bye bye
The laziest employee
เอ้า
ไม่ทำหน้าที่
ตายนี่
โอเคครับ
We can get thing here actually.
นั่นสิ
เดิม
โอเคค่ะ
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
What the hell?
เฮ้ยเฮ้ยตัวช็อต
ไฟฟ้าเหรอ
เออ น่าจะปลาไหลย่างไฟฟ้าชัวร์
เอ๊ะเตาถ่านปะนี่
คุณมาชิโร่ยังอยู่ดีอยู่ไหมครับ
เฮ้ย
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 เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
คุณไมซิโร่ เฮ้ยทำไมเสียงเปิดประตูเกมนี้มันน่ากลัวจังเลย New Data Center
No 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 อ๋ออ๋อ Friendly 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 one.
Friendly ตัวอะไร friendly อ่ะไหนดูหน่อยดิ
Friendly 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 friendly. โอเค
เฮ้ยเฮ้ย friendly friendly อะไรอ่ะเฮ้ย มัน friendly ยังไงวะ ไปทางไปทางรอดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยกลับบ้านกลับบ้ บ้านกลับบ้าน
เฮ้ยหนูหายไม่ได้
เอา แบร์
ผมอยู่กับซีโร่
no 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 no
คุณอยู่ไหนอะทุกคน
มันแค่มาทางเราครับมันแค่มาทางเรา
โอ้มันเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงแปลกๆ เสียงแปลก
Run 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 run
เดี๋ยวที่ไปไหนอะ
อ๋อโอเค Wealthy dead
มา$5ของเรา
Wealthy dead
$5ของเรา
เฮ้ย slime slime ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้โอเคโอเค
มาจาก
we out เดี๋ยวไปเอาของข้างหน้า
My $5
ๆ $5
He's mine mine
He's mine เฉยทุกคน
ศพ Wealthy ไปที่ไอ้นี่ก่อนเลยกัน
น่าสงสาร
อาจจะแจกแบบเยอะ
ไว้ก่อนตรงนี้ก็ได้ไป Wealthy ไป
ปล่อย
ดูเขาทำศพผม
เอาของก่อน
น้องหงทำศพผมดูดิบูลลี่
เดี๋ยวมานะเพื่อน รอก่อนนะ
อย่าทิ้งผมไปเดี๋ยวเดี๋ยวกกเฉยสวัสดีครับ ผมกลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะโอไฮโอ
โอไฮโอ
ครับ
โอไฮโอ
One day left
One day left
เราเหลือวันเดียว
โควต้า ของอะ
Basic
เฮ้ยเฮ้ยฟ้าผ่าได้ด้วยเหรอ
ของอยู่ไหน
ของอยู่
หนูขึ้นไม่ได้
หาของกัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเพ
มาแล้วมาแล้วของอยู่นู่นของอยู่นู่น
อากาศไม่อำนวยความสะดวกเลย เราลุยคนเดียวนะทุกคนเราไม่ต้องกลัว เราไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ถึงแม้ฝนตกฝนจะตกอีกแล้วนะ คืนนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคน อุ๊ย ทุกอย่างมันสว่างมากเลย ได้ของแล้วกลับบ้านทิ้งไปครับ ตื้อดึดตื้อดึดดึดดึดตื้อดึดตื้อดึดดึดดึด มาแบบไหนอะทุกคน เสียงอะไรอะ ผมมาดีนะครับ ผมมาดีนะทุกคน ผมมาดีนะทำไมเสียงมันเงียบจังอะ พี่คิดผิดไหมเนี่ย มาคนเดียวเนี่ยทุกคน เครื่องอ๋อโอเค เครื่องไฟ เครื่องไฟ เฮ้ย ได้ของแล้ว เดี๋ยวเรากลับดีกว่า Visibility low เฮ้ย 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 มองไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย ผมได้ยิน ทุกคน ทุกคน
อยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ไหน ทุกคน
พี่ตี้
ทำแสงไฟมา Wealthy
ผมเจอสไลม์
ไหน
ผมอยู่ตรงข้ามอ่ะ เหมือนผมอยู่ตรงข้างล่างพวกคุณอ่ะ ทุกคนหาทางขึ้นให้ผมหน่อย
โอเคโอเคโอเค แสดงว่าไม่ใช่ทางนี้นะพี่
เฮ้ย คือเสียงมันอยู่แค่ตรงนี้เองอ่ะทุกคน เสียงอยู่ใกล้มาก พี่ให้ระวังหลังใช่ไหม
สลามสลาม
อ๋อตรงอ๋อทางนั้นใช่ไหมโอเคได้ได้ได้เราต้องจัดการสไลม์ดิเราพี่ขึ้นไม่ได้อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชายทุกท่าน
เฮ้ย รู้เรื่อง ตัวอะไรเกาหัว ช่วยด้วย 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 เออตัวอะไร ดิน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 ช่วยด้วยไม่
น่าสงสารจังเลย
เอาทุกคนไปหมดแล้วเหรอ
โอ้เวลตี้
ไปหมดแล้วเหยียบสลาม
ขอบคุณนะครับ อุ้ย ทำไมเสียงแบบนั้นน่ะ
เอ้ยหาวหาว
เดี๋ยวพี่ไปให้สายร้ายซ้ายซ้ายร้ายขวาดี
ขวา
ซ้ายร้ายขวาดีใช่ไหมขวาดีซ้ายร้ายไม่ใช่
ขวาร้ายซ้ายดี
เออขวาร้ายซ้ายดีเออนั่นก็ต้องไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ตึ๊ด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 
ไป Starship ครับ เราถึงยังอะอ๋อโอเคโอเค
เอ๊ะ
โอ้ no
เอ๊ะ
นา
อะไรนะ
อะไรอะ
นายเฮลนะเราจะโดนดีดเราจะโดนดีด
เฮ้ย ไม่โควต้าเราไม่ผ่านเหรอเราต้องไปซื้อยังไงอะ
You are fired.
ไม่โควต้าเฮ้ยสั่งอ๋อ store
คุณเวลตี้เรามีเงินกันไหม
มาแป๊บนึงนะ
เราสามารถสั่งไฟฉายกับ shovel
ใช่ใช่สั่งได้สั่งได้
ใช่ใช่สั่ง
นั่งดูอยู่ ไฟฉายวอกกี้
ไฟฉายวอกกี้
ทอกกี้แล้วก็สี่ใช่ไหม
กี้แล้วก็สี่ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมผมคิดแค่ขนาดนี้สวย
แค่ขนาดนี้
เราต้องการ shovel ด้วยเหรอ
ต้องการ shovel ด้วยเหรอ
เอาไปตีหัวพี่อะ
ตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอ
เอาไว้ติโอเคนั้นแค่นี้ก่อนก็ได้
โอเคลุยครับ
ซื้ออะไรมาเวลตี้
ไฟฉายครับ ไฟฉายนี่คือแบบคู่ใจของ horror game
horror game
เฮ้ยระวังระวังระวัง
คนนั้นเป็นคนหนึ่งหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็มา เฮ้ย โทษทุกคน ผมสั่งผิด
อ๋อ flashlight สี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรทุกคน ถึงแม้
flashlight ดูเปลี่ยนไปนะคุณเวลตี้
ถึงแม้เราจะมองไม่เห็น
ถึงแม้เราจะมองไม่เห็น
แต่เราก็สามารถคุยกันได้ ฟังเสียงได้
อย่าลืมปิดวอกกี้ตอนที่ไม่ใช้นะฮะ
ได้เลยครับ ทราบแล้วเปลี่ยนครับ เฮ้ย
ไว้ พี่บิวตี้พี่บิวตี้ พี่บิวตี้
ใครใครใครมาทำรูตรงนี้
พี่บิวตี้
เวลตี้เวลตี้ได้ยินไหม
ใครมาทำรูตรงนี้
คือเมื่อกี้หนูเห็นพี่เขาตกลงไปเว้ยฮัลโหลพี่เอตี้
ฮัลโหลพี่เอตี้
หายไปไม่บอกกันเลย
หายไปไม่บอกกันเลยอ่ะ
เอยโย that kind of sauce
หายไปไหนมาคะ
คือผมไม่รู้ว่าใครแถว ใครที่นั่นเขาขุดหลุมทำไมไม่รู้ครับ ผมตกบ่อแล้วผมไม่สามารถปีนกลับขึ้นมาได้ สั่ง flashlight หน่อยนะครับไม่เอา walkie talkie นะครับ
ไม่เอา walkie talkie
เอาพวกเราไป ไปกันเถอะ
ยาว
ไปครับทุกคน เก็บของเก็บของเก็บของขายขายขาย ขายยังไงอะ
อันนี้คือ
อ๋อนี่ปะนี่ปะถ้า
คุณเวลตี้กระดิ่งทำอะไรได้
กระดิ่งน่าจะเรียกแล้ว
ออกมา ออกมา
ทำไมอ่ะ
เวลตี้ลองเข้าไปดิ
กระดิ่ง ติ้ง ติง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  เฮ้ย
น่า
ทำไมเสียงแบบนั้นนะติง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 
ผมขึ้นก่อน
ติงติงติงว้าว พี่ก็แค่กดเล่นๆเฉย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ๆพี่ก็กดเลยนะ
อีกหนึ่ง
ผมจะไม่กดกระดิ่งอีกแล้ว ผมจะไม่กดกระดิ่งอีกแล้วนะ
ผมจะไม่กดกระดิ่ง
โอเค บีแบ็ก
โอ้ยหนูสาบอกแล้วนะว่าอย่ากดกระดิ่งเยอะนะ
ใช่เหรอไม่ก็พี่ก็เห็นก็แบบลองกดดูมันกดได้เรื่อยๆก็ลองกดดู
ได้เรื่อยๆก็ลองพอรู้
เฮ้ยรังผึ้ง
เฮ้ยรังผึ้ง
อย่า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 
ไม่ผมจะเอารังผึ้ง โทษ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  sorry sorry sorry
bye bye
หรือว่าเราต้อง
โอ้ชีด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 
อ้า
โว้ชีด
เสียงไม่ใช่แล้วเสียงไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
ผมว่าไม่ใช่แค่ผึ้งผมหยิบผึ้งมานี่ทุกคนจะ แค่ผึ้งไม่รอดแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยเสียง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 
อันนี้ใครอ่ะคุณมาซีโร่เหรออันนี้ใครอ่ะ
สะพานไป
ทำไม
เห็นเขาบอกว่าอยู่ด้านขวานะแสดงว่าเราต้องเดินไปอีกหน่อย
อ๋อได้เลยครับตายตาย
อ๋อ
ได้
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เสียงสุดมาก
ยังยังยัง
Oh my god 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 Oh my เฮ้ยได้ของแล้วอ่ะ Yes สวยครับ ดีมากแชทพวกเรา โอเค มีใครได้ยินเสียงไหมมีใครได้ยินเสียงตะกี้ไหมอ๋อปรับสวิตช์ได้ด้วย
มันอยู่ขวามันอยู่ขวา
อ๋อผมปรับ
พี่เวลตี้จะอยู่อุ้ย
อยู่ครับผมอยู่ ผมได้ไฟฉายมาอีกอันหนึ่ง มี
คุณไมซิแสดงว่าคุณไมซิโร่
ใช่ไฟฉายสองอันเลย
ล่าสุดมันมีมอนอยู่ประมาณ2ตัวพี่
เข้าไปแล้วออกมาให้พี่หน่อยถ้าเข้าไปแล้วออกไปแปลว่าปลอดภัย เหมือนจะเขาไม่กลับมาแล้วนะ อ๋อโอเคโอเคปลอดภัยนะไป ใครไม่ปลอดภัยวะ เฮ้ยเป็ด drop ของให้มันใช่ drop ของเอามันถือเป็ดแล้วมันถือเป็ดแล้วไปแล้วไปแล้วน้องน่ารักอ่ะ
อะไร
เราปล่อยไปแล้วพวกเราไปฟาร์มต่อ อะไรเนี่ยเดี๋ยวเตรียมหยิบของพวกเราเตรียมกลับแป๊บนึงนะนี่หยิบคนละชิ้น
กลับกันยังไง
เฮ้ยเราจำทางกลับได้ไหมอ่ะ
โอ้มันอยู่ข้างอีกข้างหนึ่งอะพี่
เอ้าไปดิรออะไรอ่ะนี่พวกเราแบบ survivor 2คนเท่ๆเลย
เย้เท่สุด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
น้องพี่อยากช่วยแต่ว่าพี่ไม่รู้จะช่วยยังไง วิ่งวิ่งวิ่ง พี่อยากเก็บของอ่ะพี่อยากต้องเก็บของก่อนนะ โอเคโอเคโอเคไปก็ได้ไปก็ได้ ไปของแค่นี้ก็ได้ ออกยานผมไม่กดแล้วนะผมไม่กดแล้วนะ
อย่านะ
ผมวิ่งนะ
เอ้ยออกมาออกมาออกมา ใครโดนวะเนี่ย พี่เจ๊
ผมขอโทษพี่บิวตี้ผมไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมผมโดนลูกหลง ทำไมผมโดนลูกหลง ผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้ทำไมผมโดนลูกหลง
ไปดีกว่าโอ๊ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงข้างหน้า เสียเพื่อนกลับลำ
เพื่อน
ไม่ อย่า ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
เราจะเกาะ